พาไปชมอุโมงค์อวกาศใต้ดิน ทางเชื่อมระหว่าง MRT สามย่านกับห้างสามย่านมิตรทาวน์
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Journey by PopNan วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆ ไปเดินชมทะลุอุโมงค์ใต้ดินที่สามย่านกัน ด้านหน้าฝั่งขวาที่เพื่อนๆเห็นเป็นตึกสามย่านมิตรทาวน์นะคะ พอลงมาจากสะพานเพื่อนๆก็จะเห็นวัดหัวลำโพงนะคะ อยู่ซ้ายมือนี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT สามย่านค่ะ พวกเราจะพาไปเดินใต้ดินของถนนเส้นนี้กัน ซึ่งมีอุโมงค์เชื่อมทางเดินใต้ดินนะคะ พอดีพวกเราขับรถมาก็หาที่จอดรถก่อน เพื่อจะมาฉีดวัคซีนเข็ม 2 ที่สามย่านมิตรทาวน์ด้วยนะคะ แต่พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเดินชมทางเชื่อมใต้ดินก่อนนะคะ ซึ่งอยู่ชั้น B1 ข้างๆร้านอเมซอนค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ มาตรงอุโมงค์สามย่านนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ผมกำลังข้ามถนนนะครับ แต่ว่าลอดใต้ถนนข้างบนเป็น หน้าห้างสามย่านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ จากสามย่านมิตรทาวน์นะครับ ข้ามไปฝั่งจามจุรีนะครับ
ซึ่งทางเชื่อมในอุโมงค์ความยาวกว่า 200 เมตร ที่ออกแบบได้อย่างล้ำสมัย แล้วก็ด้วยพื้นกระจกใส พร้อมไฟสีขาวส่องสว่างตลอดทางเลยครับ คล้ายกับยานอวกาศในหนังไซไฟกันเลยทีเดียว
ในอุโมงค์มีมุมถ่ายรูปที่สวยล้ำและเท่มากค่ะ เสียดายพวกเราถ่ายรูปได้แค่แป๊บเดียว เพราะเราต้องไปฉีดวัคซีนเข็ม 2 ต่อที่บนชั้น 5 ตามใบนัดค่ะ รอคิวเรียกฉีดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรา Journey by PopNan ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ